สวัสดีกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงก็มาอยู่ที่บ้านพ่อแต้มเนาะค่ะ ขึ้นชื่อลือซ่าความแม่นยำเนาะค่ะ มากับสุดใจเพชรพารวยคือเก่า กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงแหน่เด้อค่ะเด้อ พ่อแต้มเพิ่นก็ถูกมา เพิ่นก็เป็นเซียนอีกคนหนึ่งเนาะค่ะ อุ้ย ขึ้นชื่อลือซ่ามาแตะโดน ได้ยินขึ้นหน้าจอแตะโดนแล้วล่ะ เจ๊แดงบ่ได้กดเข้าไปเบิ่ง คันเข้าไปเบิ่งอันเพชรพารวยนี่ถูกหวยทุกงวดแล้วเนาะ โอ้ย ท่านผู้ชม แม่นอีหลี งวดนี้เพิ่นสิให้ตัวใด เข้าไปฟังนำกันค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สั่งซื้อครีมก็ทักมา สั่งซื้อสบู่ก็ทักมาเด้อค่ะท่านผู้ชม ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ เบอร์โทรนี้จัดเก็บเบอร์ลงเครื่องแล้วทักไลน์มาเลยค่ะ ถ้าโทรอาจจะผ่านในการรับสายเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งนำกันว่าพ่อแต้มสิให้แนวทางเฮาตัวใด เบิ่งแล้วก็ฟ้าวจัดฟ้าวซื้อเฮาเนาะ
เข้าตลอด
มัน 25 งวดตั้งแต่อยู่พี้ละ ผมเขียนไว้นี่ เดี๋ยวนี้มันกลายมามัน 30 งวดแล้วนี่ มันเป็นเลขล่างครับ เนี่ย
2 กับ 3
ครับ เนาะ เพราะมันเข้ามาหลายหลายหลายแล้วมันสิมาบนมาล่างนี่มันก็เลยจับจุดยาก คืออย่างงวดนี่ 2 กับ 3 มันก็จะมาออก 36 จังซี้ คืองวดนี้มันกลับขึ้นมาบนจังซี้นะ มันค่อนข้างจะเด่นอยู่ 2 กับ 3 นี่ เพราะว่ามันหลายสูตรซ้นกัน เนี่ย สถิติ ผมมีสถิตินะครับ บ่แม่นว่าผมอันว่านั่นเด้
บ่มั่ว
คือมันก็พลาดไปงวดหนึ่งเนี่ย
เซียนขนาดแท้ตัวนี้
ครับ เนี่ย งวดนี้ผมก็มั่นใจว่านี่ มาแน่นอน
งวดนี้บ่คะนี่
ครับ งวดที่มานี่ 7 กับ 9 กับ 7 นี่
เอามาใส่กันบ่ได้บ่สองอันนี้
ได้ครับ เดี๋ยวผมมีหม่องใส่อยู่
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ครับ ค่ะ เดี๋ยวผมจะเอาๆ
ขอบคุณมาก
สูตร ตัวนี้ได้ 5 กับ 4
ค่ะ
ตัวนี้ได้ 5 กับ 6 แม่นบ่ครับ
ค่ะ
มันซ้นกันอยู่ 5 แม่นบ่
ค่ะ
งวดนี้ก็พ่อเข้าใจเนาะ อันนี้ 4 กับ 3
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ 2 กับ 3
อ๋อ ค่ะ
เออ รู้ละตัวเด่น
ค่ะแม่น
ครับ
แม่น
เออ คันเอาตัวนี้มาใส่ตัวนี้มันถืกได้งวดมันขึ้น 5995 เห็นบ่
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้มันได้ตัวเดียวกัน <laughs> เห็นบ่ ตัวเดียวกับอีหูตัวนั้นมันคนละสูตร
คนละสูตรแต่มันมาซ้นกันเนี่ย
ครับ มันมาซ้นกัน
97 97
7 กับ 9 นี่ตั้งนี้กับหมู่เหลือแต่ว่าตัวใดล่ะ ตัวใดก็สร้างคนที่จับ
73 93 แล้วเนาะ น่าลุ้น 73 93
ที่ก็เจ๊ง 5995 นี่
เซียนเก่งเนาะ ทุกมื้อปราบเจ้ามือได้ เจ้ามือบ่ขาย ยอมขายหลาย
2 กับ 3 นี่ก็มีอีก
เนี่ย อีกสูตรหนึ่งแม่นบ่
แม่นครับ เดี๋ยวผมจะสรุปนี่ ผมจะสรุปให้บัดนี้ ผมจะเอาตัวนี้ไปตั้งสรุป
อ๋อ
เมื่อกี้เจ๊แดงเห็นเนาะครับเนาะ
ค่ะ
มันซ้นกันอยู่ 3 แม่นบ่
ค่ะ
บัดนี้ตัวนี้นี่ได้ 0 กับ 3
ค่ะ
ผมจะสรุปตัวเดียวคือ 3 เลย
นั่น
ครับ
ฟันที่ 3
ฟันที่ 3 3 เอาไปใส่บัดนี้
หาตัวใส่
นี่ 4 5 6นี่ อันนี้ก็เจ๊งกัน 4 5 6นี่ก็ได้ แต่ว่าผมสิเอาตัว อันนี้เลขล่าง
1 กับ 3 คือกัน
ครับ เหมือนผมฟันธงเก้ามันมาล่าง
ครับ ล่าง แม่นอยู่ครับ
1 กับม่านบ่
อันนี้ล่าง อันนี้งวดนี้ผมยังฟันธงเก้าอยู่ที่ล่าง
ใช่
งวดหนึ่งพอมันกับฟันเก้าตัวเดียว
งวดนี้ผมก็ฟันเก้าอีกตัวเดียวในล่างนี่
น่ะ
เลขวิ่งผมนี่
นั่น 93 แล้วบัดนี้ เข้าตาแล้วบัดนี้
ผมสิฟันตัวเดียวนะ ผมสิบ่เอาหลายตัวนี่ เห็นบ่ เมื่อกี้นี่มัน 9 กับ 1 อันนี้ 9 ตัวเดียวแม่นบ่
ค่ะ
งวดนี้มันบ่ส้นนี่
ค่ะ
คันเว้าแล้วก็อยู่ว่ามัน คือเจ๊แดงเว้านี่ เอามา ผมสิสรุปรถ มันสิใส่เบิดตัวนั้น
ที่เด่นๆ ก็คือ 3 ที่เด่นๆ ก็คือ 9
3 นี่ผมว่ามันสิไปทั้งบนทั้งล่างอยู่ดีทั้งหมดนี่
นะ
เบิ่งแล้วคือ 9 งวดมื้อนี้เห็นบ่ ผมว่ามันไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
ให้ถูกคู่บนคู่ล่างได้ไหม
ครับ มันเด่นทั้งบนทั้งล่างแม่ 9 งวดที่ผ่านมานั่น บ่ต้องตัวกันเลย เบิ่งกันนำกันเลยครับ
อันใดนี่
จะๆ เลย
สองสูตรนี่บ่
แม่นครับ
บ่ซ้นกัน
งวดมื้อนี้บ่ซ้นนี่บ่ มันออก 95
อ๋อ
59 แม่นบ่
จ้ะ อันนี้เด้ซ้นกันมาออก 6 อันนี้ซ้นกันออก 3
ครับ
ซ้นกันออก 2 โอ้ ซ้นกัน ซ้นกันเบิดเนาะ ซ้นกันเบิดยาวๆ แม่นครับ ท่านผู้ชม
เห็นบ่ งวดนี้มันบ่ซ้นกันนี่
วันนี้คือบ่ซ้นบัดนี้ เอา
ครับ
บ่ซ้นสิเฮ็ดจังได๋
บ่ซ้นจับคู่เลยครับ
จับคู่ครับ
เดี๋ยวผมจะเอา
36 37
คือว่าเด่น 9 อะ
ล่างเนี่ย
โอ้ ล่างบ่
9 นี่ล่างนี่
ล่างบ่
ที่ผมให้เบิ่งนี่
อันนี้บน
อันนี้บนนี่
อันนี้บนบ่
ครับ บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง
เอาจับบัดนี้ บ่มานำกันแม่นบ่ แยกเลยแม่นบ่
แยกเลยครับ
สิบ่ได้เปลืองตังค์
บ่แม่น ผมก็บ่ได้นั่นดอก อันนี้เลขซุมนี้นี่ก็เบิ่งเอาสถิติ มันยาก มันบ่มานำกันเลย จัง 3 กับ 4 4 กับ 3 มันก็อย่าไปซื้อใส่กันซักกะซัง
อ๋อ
จัง 6 กับ 7 จังซี้
แม่นอยู่
โอ้ย
โอ้ แม่น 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 แม่น
คือยังงวดนั้นไผว่า 56 แม่นบ่ เจ้าถามข่อยผมน่ะ
อ๋อ
เลข พ.ศ. มันบ่มานำกัน คือผมเอาสถิติเบิ่งว่าบ่มาอีหลีเห็นบ่น่ะ 5 กับ 6
งวด 49 เพราะว่าก็บ่มา อย่าไปซื้อเสียเงินกับแม่น
แม่นบ่เลย 49 เลขพหัสมากๆ นั่น
โอ้ย
เจ๊แดง
แม่น
ผมบอกให้หมู่ได้ฟัง มันบ่มานำกัน
บ่เคยมักนำเพิ่นจักเทื่อ <laughs> บาดนั่นน่ะ
ผมบอกอยู่
แปลกแหวก
บอกกับหมู่นี้อยู่ว่า โอ้ย อย่าไปซื้อเสียเงิน 4 กับ 9
แม่น คันพ่อ
บ่มานำกันล้านเปอร์เซ็นต์เลย
คือบ่มา
2 กับ 3 อันนี้คือล่างบ่
บนครับ
บน ห้าตัวบ่ค่ะ ตัวรองมัน
ครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเด่นๆ เลย ผมบอกอะไรตัว
จับคู่ให้เลยบัดนี้
ครับจับคู่เลย
ของ
โอ้คือไก่กันแท้ล่ะ
ว้าย
เขาไปเขียนไม่เอาได้
ค่ะ
ค่ะบ่เป็นหยังดอกพ่อ
สามตัวแค่นี้เห็นบ่
ครับ
บ่อยู่สามบ่ไทย
ผมเรียนเห็นตัวนี้
ค่ะ
เรียนตัวเดียว
ป๊าด
เน้นในสามหา
ครับ
เลขนะ
สามหาตัวเดียว
เลข
จัดบางหันเด้
วันนี้ล่างผม
เนาะ
เอาเบิ่งนำกันเด้อเด้ออันนี้ผมจะกระดิจับเอาตัวนี้ มันบ่คันพลาดจักเทื่อเพียตะผีมาเนี่ย ครับ เห็นบ่เนี่ยงวดที่ผ่านมาเนี่ยผมจับอัน ผมตัดเก้าออก เพราะว่าผมมั่นใจว่าเก้านี่มาล่างนี่ล้านเปอร์เซ็นต์ผมเลยจับให้27 28 17 18งวดก่อนน่ะเนาะจำได้เนาะครับเนาะ
แม่นอยู่ครับ
เออมันเลยมาออก29 92นี่
ครับ
ตอนนั้นแล้วงวดนี้ผมจะจับตัวนี้ให้เลยนี่ เอาเป็นเลขล่างคือเก่า
เลขล่าง
ครับเลขล่างวันนี้
อีกสูตรหนึ่งบ่
ครับอีกสูตรหนึ่งบ่เดี๋ยวผมจะเอานี่เดี๋ยวสูตรล่างผมมาหันนี่ผมจะตัดสองออก ผมจะเอาหนึ่งกับสามนี่ มาใส่
อ๋อค่ะ
เข้าใจเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เออ
เอาลอง
วันนี้ ผมจะเอา
สูตรหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งกับสามผมจะเอาแปดกับเก้าครับ
แปดกับเก้า
ครับแค่นั้นศูนย์บ่เอา
ศูนย์บ่เอาหนึ่งบ่เอา
จับคู่เลย
อันนี้คือล่างอีกสูตรหนึ่งบ่
ครับนี่หนึ่งศูนย์ต่างหากนี่แหละ
ค่ะ
สามอยู่บนกระเด็นอยู่ล่างกระเด็น ผมย่านมันเป็นทั้งบนทั้งล่างอยู่
ค่ะ ค่ะมาโหลดทั้งบนทั้งล่างโหลดข้างล่าง35ข้างบน
18
93โหลด
ผมจับให้เบิดเดี๋ยวเนาะเดี๋ยวผมเรียนให้18 19 38 39
เลขมาดูดู38สิมาอีกอยู่บ่ดังๆได้งวดนี้ก็ได้บ่มีขาย
ดังมาทุกสำนัก
อันนี้บ่มานำกัน3กับ8นี่ก็ตัดไปโดยรถนี่
บ่มานำกัน
ครับ 1กับ9เลขข้ามเสียนผมเลยเว้าไปแล้วแล้วต้องของเงินตอนของเงินเว้าเท่านั้นน่ะ ผมก็เลยวันนี้เลข19เนี่ยที่แดงให้สังเกตนะครับคุณมักเลขนี่สมมุติว่านี่เลขนี่เสีย
ค่ะ
90น่ะสิอย่าไปซื้อนี่
ค่ะ
21ยังสิอย่าไปซื้อ
อ๋อ
ครับ ให้บ่มาอีหลีคือยัง8งวดนี่80ไปดังมาจังได๋ก็อย่าซื้อ
บ่
กับ1กับ9เนี่ย ฉะนั้นแล้วผมก็เลยเก้านี่ผมกับ
ค่ะ ค่ะ
มันบ่เคยมาปั่นจักเทื่อเขาผมเอิ้นเลขข้ามเสียน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
19เนี่ยผมก็บ่ให้ผมจะเด่นตัวเดียวนี่
โอ้ต้องมาขอวิชานำตัวนี้
มันเป็นให้เน้นตัวเดียว
ครับ
39ตัวเดียว
ครับกลับตัวเอาเพราะว่าเลขมันบ่ได้ปักหลัก
ค่ะ ค่ะ
เนาะครับเนาะ อันนี้สถิติมัน เมื่อกี้มันก็มาหลักสิบเห็นบ่ครับ 59เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอองวดนี้ผมก็ได้มาจับเป็นหลักสิบคือเก่าแต่ว่าผมฟันธง3ตัวเดียวสองผมบ่จับคู่ให้
อ๋อ เลยเป็นหลักสิบแม่นบ่ค่ะ
ผมเด่น ครับ
อืม
ผมเขียนฝ่าวคนเนาะมันเลยบ่งาม
ได้อยู่ครับ
บ่เป็นหยัง
ผม FC เบิ่งก็สิบ่นั่น
อวยทางก็ได้
สิไล่ตา บ่ไล่ตาดอก
บ่ตัวใหญ่อยู่
ตัวบักใหญ่นึงสิไล่ตาอยู่
เพราะมันไล่เนี่ยมันมัวๆกันอยู่นี่
ค่ะ มา ก็มั่นใจ39เลยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ตัวนี้ก็ ตัดออก ตัวนี้ก็ตัด
แม่น เออมันสิเหลือตัวนี้กับตัวนี้ แต่ผมเรียนตัวนั้น มันสิเหลือแต่ 18กับ
แล้ว ตัวนี้เป็นตัวรอง
ตัวนี้ก็เป็นตัวร่อง
ครับ เป็นตัวรอง
บัดนี้ตัวนี้วงให้ที่
ครับ
เห็นเนาะ นี่สิได้ชัดเจนท่านผู้ชมสิบ่ได้สิประหยัดเงิน
แม่น สับสน แต่ตัวนี้ก็อย่าไปถิ่มมันครับนี่อย่าไปถิ่มมันอันก็กันไว้
ประหยัดเงิน
บัก37
บ่ถิ่มบ่ได้แล้ว 36 37นี่
ครับ แม่นครับ ผม
36 37ตัวสำคัญเด้อ
เดี๋ยววันนี้
36 37ตัวสำคัญเด้อนี่นะ
อันนี้ผมจะให้เบิ่งในเจแดงนะว่า มันเป็นจังใดมันสิมาอีกบ่งวดนี่
ค่ะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชม
อันนี้ อันนี้เนาะคันสิเปรียบเทียบแล้วนี่คันมันสิแต่ว่าเก้านี่ผมว่ามาอีนี่ละนี่ละนี่นี่นี่นะนี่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 
ค่ะ นี่ละ นี่
เลขวิ่งตัวเดียวนี่
ค่ะ สาธุมาในแม่ให้เจ๊แดงถูกเบิดทั้งบนทั้งล่างในใกล้
ยังวะ
จัดไว้เบิดแล้ว
มา
โอ้งวดก่อนคันมัน FC ซื้อก็ยังสิได้เงินหลายเนาะ พอเพิ่นเว้าตัวเดียวเลขเก้าเก้าตัวเดียวงวดก่อน ตัวเพิ่นป้ายสีอยู่นึงนั่น
โอ้ก็ตามซาเพิ่นนะ
ผมเฮ็ดหลายตัวเลขผม ต้องเฮ็ดเองซื้อเจ้าของเนาะมันก็เลย
ค่ะ เอาท่านผู้ชม
ค่อยๆสรุปไปนำ
อันนี้คือได้แล้วแม่นบ่
แม่นครับได้แล้ว
พอแค่นี้แล้วแม่นบ่เอาท่านผู้ชมบัดนี้
แม่น
จัดเลย ตัวใดซื้อได้ หาซื้อ39 35 36 37ซื้อไปเลยค่ะ รวยๆถูกหวยไปด้วยกันค่ะ กับหวยพ่อแต้มเนาะค่ะเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาหน่อย ไปแล้วค่ะ ไปแล้ว
เขียนชื่อ